สวัสดีครับ เอส เค ครับครับคลิปนี้นะครับมาชมในเรื่องของหลักสูตรการฝึกการฟอกเกียร์และการบำรุงรักษาเบื้องต้น ใช้ระยะเวลาการฝึก สิบแปด ชั่วโมง หรือ สาม วันนะครับ เวลาที่ขออภัยฮะวันที่นะครับก็จะเป็นวันที่ ห้า ถึง เจ็ด ตุลาคม เวลาประมาณ เก้าโมงถึง สิบหก นาฬิกานะครับ สถานที่ก็เป็นสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าอยากทราบตำแหน่งนะครับ ก็ลอง Google ดูนะครับ หรือลองค้นหาพิกัดดูก็จะเจอเลยนะครับ หนึ่งจังหวัดก็จะมีหนึ่งที่เท่านั้นนะครับ ค่าอบรมนะครับ สี่พัน บาท ตรงนี้รวมแวตแล้วนะครับ จบแล้วก็จะมีใบประกาศนียบัตรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานให้นะครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้สนใจทั่วไป ขอไปฮะ ผู้สนใจที่จะนำไปประกอบอาชีพ เช่นต้องการเปิดอู่เป็นต้นนะครับ ข้อสองเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการที่ต้องการจะให้พนักงานมีความรู้มากขึ้นนะครับ ข้อสามเนี่ยก็เหมาะสำหรับเจ้าของอู่ที่รับพนักงานมาใหม่แล้วต้องการที่จะให้มีความรู้พร้อมที่จะทำงานได้ทันทีนะครับ บางทีเจ้าของอู่ก็อาจจะไม่มีเวลาฝึกลูกน้องนะครับ ก็ส่งมาฝึกที่นี่นะครับ ก็จะทำให้สามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับ กลับไปก็ทำงานได้ทันท่วงทีนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เหมาะสำหรับศูนย์บริการที่ต้องการฝึกพนักงานก่อนที่จะทำงานจริงๆนะครับ ในกรณีที่ศูนย์บริการรับพนักงานมาเยอะๆนะครับ บางทีก็หาที่ฝึกลำบากนะครับ ส่งมาฝึกที่นี่นะครับ ก็จะทำให้พนักงานได้มีความรู้ได้มากขึ้นนะครับ พร้อมที่จะทำงานนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหางานทำหรือเปลี่ยนงานใหม่ หรือผู้ที่สนใจทั่วไปก็ได้นะครับ หัวข้อการฝึกนะครับ ก็จะมีทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของประเภทของเกียร์อัตโนมัติต่างๆนะครับ ในเรื่องของ Torque Converter นะครับ แบบ Dual Clutch แบบ ซี วี ที นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับ ข้อที่สองนะครับ ในเรื่องของหลักการทำงานของเกียร์อัตโนมัติ ข้อที่สาม ในส่วนของประเภทของน้ำมันเกียร์นะครับ ข้อที่สี่ก็คือการเลือกใช้น้ำมันเกียร์อย่างเหมาะสมถูกต้องนะครับ ข้อที่ห้าในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ข้อที่หกอันนี้น่าจะเป็นหัวใจนะครับ เป็นในเรื่องของการ flushing น้ำมันเกียร์ด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของการบำรุงรักษาเพื่อยืดยืดอายุการใช้งานเกียร์อัตโนมัตินะครับ และข้อสุดท้ายในเรื่องของข้อควรระวังต่างๆ ในเรื่องของการ flushing หรือการใช้งานเกียร์อัตโนมัตินะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ แอท สกายเทคชอป หรือผู้ประสานงานดังรายชื่อต่อไปนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ห้า ท่านนะครับ สำหรับบัญชีที่จะใช้ชำระค่าอบรมนะครับ ก็เป็นเป็นบัญชีของบริษัท สกายเทค Innovation จำกัดนะครับ เลขที่บัญชีก็ตามนี้นะครับ เป็นของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็รีบลงทะเบียนมาเลยนะครับ โอเคครับ เอส เค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ